สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน มาวิเคราะห์เหรียญคริปโตเคอเรนซีในมุมมองของช่อง bts Official กันนะครับ อาจดูเป็นเรื่องขำๆนะครับ แต่มันเป็นกรณีศึกษาได้นะครับ มันทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ว่าโลกคริปโตขับเคลื่อนด้วยมวลชนนะครับ และตลาดคริปโตเป็นตลาดเสรีที่แท้จริงนะครับ หลายๆคนนะครับที่คุ้นเคยกับหุ้นนะครับ อาจจะว่าเพอร์เจอร์มันจะเสรีได้ไงครับ เจ้าปั่นราคา กันเมามันขนาดนี้นะครับสำหรับตลาดหุ้นนะครับ ในตลาดเก็งกำไร คนที่ทุนมากกว่า ไม่ว่าจะทุนในรูปแบบของเงิน ชื่อเสียง หรืออำนาจนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ตลาดจะมีผลโดยตรงกับคนกลุ่มนี้นะครับ ยิ่งตลาดที่ยังเล็กอยู่ มากนะครับ อย่างคริปโตด้วยแล้ว ถึงแม้ว่าตลาดจะถูกปั่นด้วยวาฬตัวใหญ่นะครับ แต่วาฬตัวใหญ่ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นี้นะครับ และปลาตัวเล็กๆ ก็ยังเวียนว่ายได้บางครั้ง ยังพึ่งพาปลาที่ใหญ่กว่าได้นะครับ เกาะกันไปนะครับ มันเกิดจากการคานอำนาจกัน การอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ปลาเล็กก็ต้องคอยระวังปลาใหญ่โดยธรรมชาติ ปลาใหญ่ที่ใจร้ายกดขี่ปลาเล็กมากๆ ปลาเล็กก็รวมตัวเอาคืนได้นะครับ เขาเรียกว่า The GameStop Saga นะครับ ต่างกับตลาดเก็งกำไรนะครับบนโลกดั้งเดิมนะครับ ที่ถูกทำให้ผิดเพี้ยนไปไม่เป็นธรรมชาติด้วยกฎข้อบังคับ กฎระเบียบต่างๆ เราไม่ได้ว่ากฎไม่ดีนะครับ กฎที่ยุติธรรมสำหรับทุกฝ่ายนั้นดีเสมอ แต่ในความเป็นจริง มันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ อย่าไปคิดว่ามันไม่มีวาฬตัวใหญ่นะครับ อย่าไปคิดว่าไม่มีวาฬไม่มีเจ้าตลาดดั้งเดิม มาร้ายกว่านั้นนะครับ และปลาตัวเล็กไม่มีสิทธิ์ทำอะไรได้ กฎที่ออกมานั้นปกป้องและเอื้อต่อปลาตัวใหญ่เสมอนะครับ ผูกมัดปลาตัวเล็กไม่ให้มีอำนาจมากนักนะครับ ต้องขอบคุณอินเทอร์เน็ตและโลกโซเชียลกรณี GameStop นะครับ เป็นเคสประวัติศาสตร์ที่เห็นได้ชัดมากว่า ปลาเล็กรวมตัวกันได้ ก็กลับมาซัดปลาใหญ่ ในขณะที่ปลาใหญ่เคยชินกับระบบดั้งเดิมนะครับ ได้ใจจนชะล่าใจหารู้ไม่ว่า ปลาเล็กรวมตัวกันได้ ด้วยเทคโนโลยีที่กระจายอำนาจมาให้ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับ เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นปรากฏการณ์เช่นนี้เลยนะครับ อินเทอร์เน็ตคืนอำนาจสื่อและการแสดงความคิดเห็นเสรีมาให้เรานะครับ อินเทอร์เน็ตคืนอำนาจคืนการสื่อสารเสรีมาให้เรา อินเทอร์เน็ต layer ถัดไป บล็อกเชน กำลังจะคืนอำนาจให้การเก็บรักษา ข้อมูลการเก็บรักษาคุณค่า เราเสียหยาดเหงื่อเสียแรงทำงานสร้างสรรค์ไปไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ค่าตอบแทนที่ได้มา มันกลับเสื่อมลงเพราะเราต้องจำใจต้องใช้ตัวกลางที่เสื่อมค่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ครับผม อันนี้ก็ ที่พูดมาข้างต้นนะครับ นับโลกปัจจุบันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ รวมถึงคริปโตเคอเรนซีรวมถึงบิตคอยน์ และโลกในอนาคตนะครับ เราคิดว่า ตลาดหุ้นต่อไปในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร หรือรวมถึง อนาคตของเหรียญคริปโตเคอเรนซี และเหรียญบิตคอยน์จะเป็นยังไง ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ
널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.